สวัสดีครับก็ในคลิปนี้ผมก็อยู่ในเกมเช่นเคยวันนี้ผมจะมาเล่นเนื้อเรื่องใน ใน อี พี อีกทีนึงนะผมเพราะว่าไม่ได้ทำ อี พี ที่หนึ่งผมก็ลืมเอาไว้ลองปีหน้าอีกทีนึงนะผม แต่ช่วงนี้ผมก็จะมาเล่นใน อี พี ในวิชั่นวิชั่นที่สามนะผม ในตอนนี้มาถึงตอนที่สามเออไม่ผิดก็ลองดูนะ คราวนี้ก็มาเอ้า เฮ้ยอะไรกันเจอกับไอ้สามคนเหรอ ไม่รู้ว่าโจนี้มันจะรอดไหมเนี่ย โอเคชาร์จพลังก่อนเลย มาถึงตอนที่สามเลย มาลุย จะไกลตัวนี้ก่อนคนแรกเข้ามาดินี่แน่โอ้โหแรงมากเลย นี่แน่นี่แน่ เอานี่มันเลยสับประหลาดนี่แน่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนสิใจเย็นก่อนน่ารักจังเลยเดี๋ยวเฮ้ยเจ้า วัด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเพื่อนเลย อือหือไม่อภัยเนี่ยตัวนี้ ชาร์จพลังดาบเลยก็แล้วกัน อือหือ จะเล่นมากไปเข้าใจไหมเนี่ย มาลุยกันเลยดีกว่า เจอดิ โอ้โหโดนแรงมากว่ะ โหสุดยอดเลยว่ะเฮ้ย ตัวละครใหม่หรือว่าใช้พลังใหม่ได้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนอุ้ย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 มันเจ็บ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  เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโดนเพื่อนพลังมังกรฉันเลย เดี๋ยวก่อนซิอย่าตามผมคนเดียวดิไอ้ผู้หญิงสองคนนี่ โอ้โหมันตามหมดคนเดียวยังไม่ทันได้รีบจริงๆเลย โอเคต้องเรียกลูกศูนย์มาช่วยก่อน มาฝากด้วยฝากด้วย ฝากด้วยเพื่อน ออกมาปีศาจก้อนหินจัดการคนที่มาฆ่าเพื่อนฆ่าเพื่อนใช่ไหมเจอนี่นี่แน่ชนชนนี่ใช่ไหมทุบทุบทุบอ้าวไม่โดนซวยนะครับ อ้าวอ้าวมึงอย่าชาร์จดิไอตัวมีหางโอ้เฮ้ยเฮ้ยอย่าชาร์จคนเดียวที่ว่าไอสองตัวนี้ เดี๋ยวสิอย่าชาร์จคุณเอา วัด เฮ้ยเดี๋ยวดิยังไม่ทันได้สู้เลยรีบไปไหนวะไอสองคนนี้ คราวนี้มึงต้องมาเรียกคู่หูมาจัดการก่อนกันแล้วกัน ให้ตายสิ มา มาลุยกันเลยกันแล้วกัน อย่าฝางได้ไหมเนี่ย ฝางจริงๆอ่าเหลือตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ยังไม่จบยังไม่จบใช่ไหม อือหือ เดี๋ยวตัดไปอีกที เอาอีกแล้วอ่ะมันจะใช้ท่าไม่ตายไปถึงไหนกันฟะเนี่ย โอ้ ตายไปได้อีกแล้วไม่รอด เออตาย เอ้ยเดี๋ยวอย่าตายหมดคนเดียวเฮ้ยมันตายแน่เลย what the fuck เอา what โดนสองตัว ปะโถเอ้ยทำไมมันต้องมาสวดอ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยตามหมดคนเดียวมึงรีบไปไหนวะไอ้ผู้หญิงคนนี้เนี่ย มันจี้จริงๆเลยอ่าเหลือตัวเดียวแล้วไม่รู้จะรอดไหม ก็ต้องดู ไม่ต้องรอแล้ว โอเคเราแพ้แน่ สวยแต่เราไม่เป็นไรแต่ว่ามันเติมได้อยู่ นี่แหละนี่แหละนี่แหละยังไม่จบยังไม่จบใช่ไหม ยังไม่จบใช่ไหม แต่ยังไม่จบแล้วก็เจอนี่ปังปังปัง โอ้โหสุดเทศอย่านะเดี๋ยวอย่ารังแกเด็กเอ้ยเดี๋ยวอุ้ย ไม่ทันเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเติมได้อยู่ มามาดูท่าไม้ตายทั้งสามคนก่อนก็แล้วกัน ไม่เกรงใจมาเริ่มจากท่าไม้ตายของ ไอตัวมังกรก่อนแล้วก็ตัวนี้ด้วย ไอ้นี้มันชอบแสบมากเลยนะผู้หญิงคนนี้เดี๋ยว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 มันต้องแปลงร่างเป็นมังกรก่อน ถึงเวลาได้เวลา ได้เวลาแปลงร่างเป็นพลังมังกรของฉัน ฉันน่ะเป็นพลังมังกรน่ะ จะสามารถจะจัดการคนที่มาฆ่าฉันได้ พลังของฉันในไหนล่ะ Dragon Hunter Strike ฮะ โอ้โหโดนเรมากว่ะ อ่าแล้วต้องตาท่าไม้ตายด้วยนะ ได้เวลาต้องแปลงเป็นหุ่นยนต์แล้ว ขี่ไปพลังสู่พลังของของเวทมนต์ ในของวินาทีสายฟ้าได้เวลาใช้พลังแล้วล่ะ Master Cannon Strike ฮะ ใช้เวลาก็ต้องโจมตีแล้วล่ะอ่าโดนเลยมันแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ด้วย อ่ามาดูตัวละครใหม่ถ้าไม่ตายดิเดี๋ยวตัดไปอีกที เฮ้ย ได้เวลาต้องหยุดต้องชน ได้เวลาก็ก็ทันซ้ายในของในดวงดาวด้วยพลังของฉันดีกว่าของพลังของฉันนี่เลยล่ะ Super Hunter Strike โอ้โหโดนชนเลยเรียกมามาด้วย โดนไหมเนี่ยเฮ้ยโดนไม่โดน what โอ้โหเดี๋ยวมันจะช้าไปถึงไหนกันปะเนี่ยไอตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อนสิอย่าตามผมคนเดียวดิวะอือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวสิยังไม่ทันที่ตาเราเลยคุณรีบไปไหนของมันวะ โอ้ยรีบไปไหนของมันสักทีเนี่ย เราต้องรีบก่อนนะครับก่อนที่พวกนั้นจะกลับมาแป๊บเดียวนะครับมา รีบจัดการให้จบก่อนก็แล้วกัน เจอนี่นี่แน่สวนกลับไปหนึ่งทีอย่าโดนไม่ใช่เหรอ
マスターは無事か。
โอ้ตัวนี้มันเรียกชื่อเราแน่เลยนะ เดี๋ยวตัดไปอีก ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เจอคลิปต่อไปนะครับผม